ขอแล้วบ่ อันนี้คือหยัง
ฮะ
เอาเอากล้องเจ้าก่อนนั่นบ่ อันนี้ค่อยไล่ขอนั่นบ่
สวัสดีครับสวัสดีครับผม พอกันอีกแล้ว ดามอซ่า Channel ครับผมมื้อนี้ ตำเมียงหำบักมี่ครับพี่น้อง ซอยลงไปเลย กินกลางทงกลางทากับไอแมงวันทีวี
ถ่ายแล้วไปแล้วครับคลิปนึงครับตอนนี้โอ้ไม่ใช่ดอนนี่ยังนี่
เอามาแม่ต่อ หยุดกัน record เลย
นะหยุดอันไหนหยุดกล้องนี่เหรอ
บอบอบอหยุดไอตัวตัดตอนน่ะหยุดกัน
มามามา
โน่เข้ามาอีก
ได้
เข้าได้บ่ล่ะ
มาพร้อมแล้ว
เดี๋ยวไว้กูเขาใช่ พี่ดอนชิดขวาตัวจักหน่อยชิดขวาจักหน่อย
ตามเลยครับ
ขวาทางนี้จักหน่อยขวาเขาน้ำ
ขี่แต่แค่มือนี่มา
บอมีขี้แตกสมุนไพรอืม
แม่นบ่ สมุนไพร
นี่ขี้ตั้งก้อนอย่างดีเลยแหละลุดๆๆเลยแหละ
เอา ให้ยังกินนี่
มา
มา ยัง
เออเออเออยัง
ตำเมียงครับพี่น้องมื้อนี้ตำเมียง
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมกันสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยังกินข้าวหมดเลย
ตำเมียงตำเมียงพี่น้อง
โอ้ย
เมียงมี
จะมาว่างเสียงถาดเดียวโอ้ยมันเกะกะ
เน็บหูไว้ตัวสันน่ะ ตำเมียงก็สิมีหำหมักมี่หมักกล้วยกล้วยอ่อนนะครับ
งานดอกไม้
ข่าตะไคร้
ขูดมะนาวมะพร้าวสูแฟงแซงโยยิ้ว
บ่มี <laughs> เรียบร้อยมา มาซิมกันเลย ปึ้ม
พี่ขี่นี่เนาะ
เอา
อ่า
เป็นสเตปากตัวละเนาะ <laughs> มาสิว่าคือขี่ตัวละเนาะเอาด้วยเอาซ่อนมาเนาะเอาซ่อนมาคนละใบคนละขั้น
เอาต้องใส่ซ้อนจิ
อืมบ่อยากซ่อนกับพันเอาก็ได้แล้วแต่
หาใส่ละบัดนี้
ข้างหลังนี่ดิไม่ตะกล่อง
เอามาอยู่บ่ สอนอยู่เนาะ
มันมีแต่บักเคียคืนแหละพี่น้อง
เขียกิน
อู้คันทำ
มามา
สังข้างแดกแล้ว
พี่เขาต้องกินกับ ผักเกษตรอ่อน ฟังพี่หน่อยเด้อ
ท่านทำนี่แสดงว่าสิได้เป็นทหารเลยเนี่ย
งานบ่ว่าจังสั่นละครับ
เดี๋ยวพี่น้อง
<coughs> ม่วนเลย
เฮ้ย
เป็นไง
อืมแก้วแก้วแก้ว
แม่นอยู่วะ
รับรองบ่ขี้แตกมันสิมันสิเป็นยาสมุนไพรเฮ็ดให้ถ้าภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าขี้ตั้งก้อนขี้ง่าย
ครับเออ
อืม
ขี้แบบ
ต้องจะออกจากถ่ายอย่างไหนโอ้บางงามแล้วอืม
ปกติอะ
อืม
ว่าจะเป็นอยากน้ำกูเนาะกูสิว่า <laughs> กูสิเนมหูเรื่องกูเป็นยังไงเนี่ย
นี่ไปจ้ะ
ขาดตั้งแต่บักเขือคืนอ่อนเอ้ยบักเขือคืนเหลียงบักเขือคืนไอ้แกน่ะหาบ่ได้
ได้บ่เนาะสามคนพอดีเห็นปะ กินบ่ลองเบิ่งบ่
อืมแซ่บเยอะหลายอ่ะ
กินเบิ่งตัวปาน
แซ่บนะ
เมียง
แซ่บเสย เอานี้หน้าหมาขนาดนะทำไม
<laughs> ร้อนแล้ว
ผมมีเลย
หมักลำไยป่ะ
ทำใหญ่เลย
หมากผักกระเดาเดี๋ยวมากินกับอันนี้มันก็ขมตายเลย กินบ่ได้ได้หรอหมากผักกระเดาเขาไปเฮ็ดปุ๋ย เขาไปเฮ็ดยาคายาอะไรแมลง
เราทาได้ปานเอาลองเบิ่ง กินเบิ่งไหมเนาะ
แซ่บครับรับรองเลยติดใจ
อืมผักเกษตรเมียง เอาผักเกษตรดักกินปากได้บาทนะ
ตำเมียง กินกับผักเกษตรอ่อนพี่น้อง แซ่บ ได้ล่ะ ติดปากวะ
สุดยอด
เป็นเขาลิ้นของแคลไปแล้ว
มันติดตาก็สิแซ่บเลยเนาะ
อืมหมดแล้วนะ
อืม
ทำมาแรงมากกับผ้ากระตับ กินห่อนได้ปะ ห่อนเนาะ นี่ละไข่เนี้ย ไอ้ไข่มดแดงเนาะเอ้ยมดแดงเนาะ
โอ้ย
ตำใส่มดแดงเนาะ
วันนี้มีปลาแดกนะแม่นบ่
มี
ว่าอยู่คือมีกาก
ตอนปลาแดกก็มี
ตำชอบไปแดก โอ้เขาขวเนาะจังว่านั่นบ่ใส่ง่าง่ามันเขาขวตรงง่า
อืม
ใช่เด้
บ่ขันง่าใส่บ่
ไว้บ่เขา
คือหอมเนาะ
บ่เข้าบ่
บ่เขามันเขามันตำสมเอามันใส่บ่เขาเลย
แม่นบ่
ห้ามมัน ตำสมต้อง
ตำง่าใส่ตัว
มันเขากับพวกฝาดตำสมอ่ะ เอาเมียง <coughs> ถั่วดินบ่ถั่วดินขั่ว
ตำเมี่ยงเขาก็ตำได้ง่า
แซ่บพี่น้อง มาเด้อ คำมาแรงมา กินเมียง
มาพี่น้องมา หากินยากได้ทำบ่ตำ
เจ้าสิหาซื้อใส่ได้นะ
อืม
บ่มีไผขาย
มาแล้ว
เมียงสัมมะปีใส่ตั้งหลายอย่างเนาะข่าตะไคร้ กล้วยอ่อน หำบักมี่
พ่ออีหยังก็ห้าวเอาห้าวเอา
เมียน เมียงสัมมะปีพอยังเอามาห่าวห่าวมาใส่
คันเราใส่หมกม่วงลงไปมันสิเป็นจั่งใด
ส้มมาแล้วครับ
แม่นบ่
กระแสบคือเขา
จะบักเน่าเลยเหรอ
เขาบ่ต้องใส่บักนาว
เอาแล้ว
เอาอีกแล้ว
สมัครแล้วว่าไง
สมัครน้ำ
ปอบวะ
ปอบจะได้เลยเนี่ยสมัครเมียงนี่แหละ
มักเนี่ยก็เป็นปอบ คำโตโต
ม้วมเข้าไป
แซ่บเสย
แซ่บแล้ว
กินแล้วก็ขี้บัดนี้
บ่มีขี้ครับพี่น้องกินเมียงเนี่ย ทายท้องอยู่แต่มันสิทายท้องแบบบ่แม่นท้องไหล ทายขี้ตั้งก้อนบ้านเฮาเอิ้นน่ะ ทายมันไปล้างท้องนั่นแหละล้างท้องดี
ไอ้ที่ว่าฟาดนี่ฟาดมากล้วยเลย
บักกล้วยอ่อนเนี่ย
แม่นบ่
บักกล้วยอ่อนคนขี้ไหลเนี่ย คนท้องเสียเนี่ย
โอ้แม่งนะกัดขากูวะ
บักกล้วยอ่อนจิ้มเกลือเลยครับ
เป็นยังไง
หาย
เดี๋ยวไปเกานะ
บ่ทันแล้ว
<laughs> เนี่ยพยาบาลนี่เนี่ย
เห็นอะไร
อืม
เห็นอะไรจะขามันได้
โอ้ เผ็ดเนื้อกับสิไหลเข้าตา
บ่รู้คือกัน
น้ำร้อนลวก
เออที่เป็นอันนั้นนะ
ลวกขาบ่ ฮะ
ลวกแม่
ลวกแม่ง
มันบ่มันบ่ลวกแต่แม่งนี่แหล้ว ขาก็ลวกนำ
มันล่ามบ่
อืมฮึ
มันเป็นกรด
มันกัดตัวเดียวมันสิไหลไปเรื่อยบ่เสือมันยังไง
แม่นบ่
พิษมันเป็นกรด
ฮะ
พิษมันเป็นกรดคือน้ำกรด
เหรอ
ระวังเด้อพี่น้องเด้อมากินกันแล้วนี่ก็ได้
ไปยัง
แม่งใหม่แม่งตอบ
แม่งอืมแม่งแม่งสดแม่งหางกระดก ด้วงต้นกระดก
อืมมันอยู่น้ำปลางเห็นบ่
แม่แม่หมักก็ยังเหนือ
ครบแตกผู้ลงนะจะว่าแมนไม่ยากเลย
อืม อย่าไปตบมันนะ
ตบมันเลยเป็นหยัง
ฮะ
ตบเป็นหยัง
มันสิมันสิคือนำกรดมันกระจายอะ
กันตบ เอาอย่างอื่นตบดูว่าใส่ถุงมือตบได้ปะ
ฮะ
ใส่ถุงมือแล้วก็ตบมันได้ปะ
ได้
อย่าไปถิดตัวมันดีกว่าเดี๋ยวสารมันสิออกให้มันออกไปเองมันมาปาม
มันก็ ใส่ถุงมือตบมันก็แตกใส่ผิวเฮาคือเก่าหั่นตัว
นะมันก็ถือผิวเราเออ
มันจับตัวเฮาน่ะตบบางทีมันก็แตกใส่ขาเฮาตัวเนาะ
แม่น
สิใส่ถุงมือตบทางนี้บ่เปื้อนแต่ว่าเต็มขา <laughs> สลาดเหลือเกินมึงเนี่ย
ประกอบมีวิธีหนึ่งการรักษาครับผม ข้าวล้างน้ำ
งูที่ว่ามันกัด
บ่มีให้หูดอก
อาการเป็นยังไงอะถือกัดแล้ว
มันบ่ได้กัด มันย่างไตซื่อ
ยังอ้าวชิบหายแล้วสนะ
กูถามนะ กูถามนะผู้ใดเก็บผักเกษตรอ่อนมา
เพชรแพ้ขากู
ฮะ ผู้ใดเก็บผักเกษตรอ่อนมา
ไปเจ้าบอกบักเกษตร้อ่อนจังวะ
โอ ยอ่อนกับอ่อนพูนหัวตะเกิดหนึ่งหัวตะปงคนบัวแหม
มันพิษบางใดล่ะ
เออเจ้าบอกอ่อนๆเนาะอ่อนบ่ล่ะ
มันขมมันหึนหน่อยโพด
บอกว่าน้อย
นะ
อันหลายหลายเติบไหมเนี่ย
มันอาจมันหัวตะเกิดมันน้อย
ปานนั้นแหละบอกอยากเอาหน่อยๆโอ้ยหน่อยจักเอาไว้ไหน
มันหึน
อืม
มันขม มันต้องเอ้ยนี่ตรงนี้ก็นี่กำลังพอดี
ต้องเสกไว้รุ่นสิไหม
อืม
อืมนี่นี่กำลังพอดีเนี่ย
เอาสิวัยรุ่นนะจังไงไงแล้ว
อืมหา
กินบางทีระบบเสือ <laughs> ขมขม
สิบห้าสิบหกว่าไปตัว มาเด้อครับเด้อ ตำยัง ซื้อมีดครับแท้ ซื้อมีดครับแท้ดิ นั่นพอ มันมีในหมูอะไรกัน
อืม
มีเน็บแอลแค่พออยู่ ปั่นฟองพ่อมีเน็บหูอยู่
แซ่บครับ โดนๆได้กินเทื่อนึงตำเมี่ยงนะ
คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินนะ
แม่น ถามว่าตำเองก็บ่ได้กินครับบ่มีบ่ค่อยบ่มีเลยแหละ บ่ค่อยมีผู้ใดเฮ็ดขายดอกตำเมี่ยง มันเป็นมันมันเป็นอาหารสมุนไพรของ ทางอีสานทางเหนือครับทางล้านนาล้านช้างเมี่ยง
เมียงเป็นของเหนือ
อืม
ของเหนือ
ของอีสานเฮาก็มีร้าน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 ช้างไงคนอีสานเฮาเขาเอิ้นร้านช้างไปกินเมี่ยงคือกัน มันเป็นศาสตร์ของยาชนิดหนึ่งครับยาสมุนไพรของ คนโบราณตั้งแต่สมัยตะปูตะปูอีพ่ออีแม่อีปู่อีย่าเฮา
ทำไมเนี่ย
เพิ่นพากินคือมาแต่โดนเติบแล้วนะตะปุกตะปูนะ
อันนี้ยังว่าคือยังเด้อ
เวลา ท้องเสีย สมมุติว่าท้องเสียขี้แตกขี้ไหลขี้ร่องน่ะ
พ่อหรอบ่เนี่ย
ฮะ
พ่อหรอบ่
ตำกล้วยตำ
มันติดแขวไว้ไหม
หำบักมี่
คอยว่ากลางเลยแหละ
ใส่ข่าใส่ตะไคร้ใส่สมุนไพรจังซี่ล่ะครับสู้กันกิน หาย
เกี่ยวตัวข้างกันได้ คนยังใส่ซ้อนคนเดียวสองอัน
แม่นบ่
โอ้ มีซีก็ใส่ซีแล้ว
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้อง
กิน
ขนาดปวดแขวได้เนี่ยขนาดแขวผมบ่ดีฟัน ฟันเขียวมันบ่ค่อยดี
ข้อได้ใส่ครับ
เป็นโรค สมัย เป็นเบาสมัยตะกี้นี่ยำในอีขามนี่แตกปัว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 ทั้งใน
พอไป
อ๋อยาย
อีขามทั้งแขวเจ้าของแตกนะครับยังแบบบ่เจ็บอยู่บัดทีนี้มันเป็นผลพ่วงมาจนถึงพ่อเฮา
พาไปหาหมอ
ถึงวัยหนึ่งแล้วมัน
สิบเอ็ดบาท
ปวด
โอเค
มันกลายเป็นรากฟันแบบ อักเสบ สะสมมาโดนเฮ็ดให้เคี้ยวอิหยังลำบากทุกมื้อนี้ แล้วก็พอยำได้อยู่ครับ
เอาละเอา
คือว่าแซ่บ
สมมาพาควรแล้ว
ทานเลย แรม
อ่ะ
พอละขึ้นหลังก็คือ
วิเคราะห์ให้ดูเป็นจังไดหลังจากกินหลายเติบแล้วนะ
ปวดขี้อะ
เอา
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
เคยกินบ่ จังหวัดพวกตัว
บ่
เคยกินแบบจังซี่บ่มีแบบนี้บ่
เคยตำข่าตะไคร้ดีก็บักตัวแห้ง
เออแมนตำคาแมนแมนกิโลตัวแห่
อืม อืม อันนี้ ทำบักมี่ใส่กล้วยบ่เคยกิน
เอาพออีกคำหนึ่ง สิได้อำลาพาจากได้พี่น้อง ได้เวลาสมมาพาควรแล้ว
ครับผม
มันเหมือนมันคำนะดอกมันยังดอก อืม
อย่างงู
อืม
เวลาสัตว์ป่าสัตว์นั้นเพิ่นออกหากินเนาะ ยุงออกหากินสัตว์ป่า เฮา ก็ต้องเข้าบ้านเข้าซองคำแล้วมันบ่
ไป
อ่ะ
ไปหาสีหาเส้นกันมาดิอ่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับผมคลิปนี้ลาไปส่ำนี้ครับฝากกดใจกดแชร์กด subscribe ครับติดตามพวกเฮาเป็นกำลังใจให้กันครับไอแมงวันทีวีครับและกระทั่งพี่ครับผม
ไม่ตัวไหนนะ
ช่อง ดอนมดซ่า Channel ครับผมฝากนำเด้อพี่น้องสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อู้แซ่บหลายแซ่บหลาย
อืมสุดยอด
มันแซ่บดีนะมันแซ่บแบบแปลกๆดี
แซ่บแซ่บพี่น้องจักสิเว้าความใด แซ่บบ่สู
แซ่บ
โน่
ปวดขี้
ต่อ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ยังปวดขี้ เว้าอีหลีเว้าอีเหล่น
โอ้ยอก
อ่า
กินเบิ่งแม่ปาน
ยังว่าสมุนไพรยังว่าสมุนไพรแซ่บคือหยังพี่น้องไปแล้วพบกันคลิปหน้าครับ จุ๊บจุ๊บ